วันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ สถานการณ์การงานธุรกิจของท่านอะไรก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นปัญหา ยุ่งยากนะครับที่ติดขัดบ้างอะไรบ้างมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะครับก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแบบปาฏิหาริย์นะครับเราเรียกว่าเป็นสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงนะครับแต่มีเข้ามากับการไปสู่เส้นทางของความสำเร็จความรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งความเติบโตรุ่งเรืองยกระดับแห่งความรุ่งเรืองเข้ามาให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยความคล่องตัวต่อไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นแผนอะไรที่เข้ามานะครับในวันนี้บางสถานการณ์นั้นไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนไม่ได้เตรียมโครงการอะไรเอาไว้ก่อนซึ่งจะเป็นเส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับโดยความเป็นเดอะซันนะครับใครที่รอในเรื่องของการงานอยู่นะครับสำหรับคนว่างงานนะครับก็จะได้รับข่าวดีๆซึ่งบางทีก็ท่านเหลือเชื่อนะครับว่าจะได้รับโอกาสนี้ที่จะมีเข้ามาให้ท่านได้มีงานชีพมีรายได้ในเส้นทางที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์การเงินจะเข้ามาเติมเต็มนะครับแต่ใครก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องการเงินนะครับมี อุปสรรคต่างๆในการเงินไม่คล่องตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้จะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มหรือเส้นทางทางการเงินที่เข้ามาแบบเป็นเส้นทางที่ท่านก็นึกไม่ถึงว่าจะได้เข้ามาเติมเต็มแล้วก็เป็นเส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับบางทีในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับในวันนี้อาจจะมีสถานการณ์คว้าโอกาสงามๆนะครับที่เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาได้ด้วยนะครับหรือบางทีก็มีบุคคลนะครับเดินทางมาซึ่ง แวะมาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็นำทางการเงินเข้ามาเติมเต็มซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านก็ นึกไม่ถึงว่าจะได้รับโอกาสนี้เข้ามานะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นแบบอย่างเหลือเชื่อเช่นกันในวันนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาซึ่งถ้าใครก่อนหน้านี้รอโอกาสในเรื่องของการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแต่รอมาด้วยความเหนื่อยเหลือเกินนะครับก็จะมีสถานการณ์มี ความรักได้รับการพัฒนานะครับที่อาจจะไปพบกับใครสักคนหรือมีใครเดินทางมาพบมาเจอและเกิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์แบบปบปับจับพลันทันด่วนนะครับแล้วก็เจริญงอกงามต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะรับการพัฒนาไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับจะเข้ามากระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่นั้นนะครับก็จะรับการพัฒนาคลี่คลายแก้ไขไปสู่เส้นทางที่ปลอดภัยนะครับเติมเต็มอะไรที่ใหม่ๆที่มีชีวิตชีวานะครับที่สร้างสรรค์ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการพัฒนาออกจากสภาวะปัญหาต่างๆแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความมั่นคงที่จะนำมาซึ่งความสุขความ ผูกพันที่ดีบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีทายาทมีบุตรกันต่อไปได้